สวัสดีครับ 935 วันการต่อสู้ของยูเครน แอดมินเป็นคนที่ไม่ยอมรับการลุกรานยูเครนของรัสเซีย จุดยืนก็ยังเหมือนเดิม แต่การวิเคราะห์ก็ต้องวิเคราะห์ตามจริง ต้องแยกแยะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ดำเนินต่อไป งานใหญ่ตอนนี้อยู่ในภูมิภาคคูส ยูเครนบุกเข้าไปหวังเอาดินแดนมาต่อรองกับรัสเซีย ทางรัสเซียก็ยังไม่สามารถผลักดันยูเครนออกมาได้ ต่างคนต่างอ้างความสำเร็จ ยูเครนก็บอกว่ายูเครนสำเร็จในการบุกคูส ส่วนฝ่ายรัสเซียบอกว่าสามารถยึดคืนพื้นที่เพิ่มได้ มีการคาดการณ์กันว่ารัสเซียต้องใช้กำลังคนราว 50,000 นายในการยึดคืนพื้นที่จากยูเครนในภูมิภาคคูส มันก็เป็นปัญหาของรัสเซียพอสมควรนะครับ เพราะจะเอากำลังจากตะวันออกของยูเครนไปไม่ได้ ถ้ารัสเซียต้องการยึดพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ ต้องมีการเกณฑ์ทหารเพิ่ม ถึงแม้ว่าปูตินจะมีอำนาจเต็มตามใจ แต่การเรียกเกณฑ์ทหารไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าปูตินก็เกรงว่าประชาชนจะต่อต้าน โดยเฉพาะคนรัสเซียจริงๆ ต้องอธิบายแบบนี้นะครับ รัสเซียมาบุกยูเครน ปูตินบอกกับคนในประเทศว่าจะเข้ามาช่วยเหลือยูเครน เข้ามาปลดปล่อยยูเครนจากการปกครองอันชั่วร้าย ปูตินสร้างวาทกรรม เข้ามาปราบลัทธินาปีในยูเครน คนรัสเซียส่วนมากมองว่าที่รัสเซียมาบุกยูเครนเป็นการช่วยเหลือยูเครนนะครับ คนรัสเซียมองว่าคนยูเครนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติใกล้ชิด จึงเห็นดีด้วยกับปูติน แต่ว่าความจริงไม่ใช่ รัสเซียต้องการพื้นที่ของยูเครน รัสเซียก็เสียกำลังไปเรื่อย รัสเซียก็คุยกับประชาชนของตัวเองว่าตะวันตกส่งกำลังมารุมรัสเซีย เป็นที่มาของวาทกรรมที่ว่ารัสเซียโดนรุม 40-1 เพื่อที่ปูตินจะได้เกณฑ์ทหารได้ ตอนนั้นทหารอาชีพของรัสเซียแทบไม่เหลือแล้ว คนรัสเซียก็หนีออกนอกประเทศ แน่นอนว่าจะมีทั้งคนรู้ทัน และก็คนไม่รู้ทันรัฐบาลรัสเซียนะครับ รัสเซียก็ไปเกณฑ์เอาชนเผ่ารอบนอกมาเป็นทหาร ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่ารัสเซียคล้ายกับพม่ามีหลายเผ่า แต่ว่าเผ่ารัสเซียมีเยอะ มีอำนาจในการปกครอง ก็ไปใช้งานชนเผ่าในการรบ ที่ผ่านมารัสเซียออกสื่อในประเทศว่าจัดการยูเครนได้ทุกวัน ยึดพื้นที่ได้ทุกวัน คนในประเทศก็เชื่อ แต่ว่าเวลาผ่านไป คนรัสเซียเริ่มไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่ามัน2 ปีกว่าแล้วยังไม่ชนะ รัสเซียก็อ้างว่าโดนรุมนะครับ ด้วยความที่รัฐบาลรัสเซียโฆษณาชวนเชื่อไว้เยอะ ชนะทุกวัน แต่ว่าความจริงเสียหายหนักเหมือนกัน จะบากหน้าไปขอเกณฑ์ทหารเพิ่ม มันก็จะเสียหน้า เพราะว่าพูดไว้เยอะ ปูตินก็เลยไม่กล้าเท่าไหร่ ที่ผ่านมาชนเผ่าที่เกณฑ์มาแทบไม่เหลือแล้ว คราวนี้เป็นคนเมืองแล้วละครับ ปูตินเลยกลัวการต่อต้าน ใช้วิธีไปสมัครอาสาช่วยรบจากพันธมิตร ก็มีหลายประเทศไป แต่ว่ามันไม่พอนะครับ ปูตินจำเป็นต้องเรียกเกณฑ์ทหารเป็นครั้งที่3 ตั้งแต่ลุกลานยูเครนมา โดยจะเกณฑ์ทหารอีก 180,000 นาย คาดว่าจะเกณฑ์ได้ก่อนวันที่ 1 ธันวาคม ครั้งแรกเกณฑ์มาในปี 65 นะครับ เกณฑ์มา 137,000 นาย ครั้งที่2 ประมาณ 100,000 นาย และก็ครั้งนี้ 180,000 นาย แน่นอนว่าการสูญเสียรัสเซียไม่เปิดเผย แต่ว่า 2 ปีกว่าเกณฑ์มา 2 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว เราก็คงประเมินได้ว่ารัสเซียเสียไปไม่น้อย ยังไม่รวมทหารประจำการอีก ตอนนี้แอดมินเชื่อว่าคนรัสเซียเริ่มไม่เชื่อใจปูตินแล้ว แต่ว่าแสดงออกไม่ได้ กว่าจะรู้ความเดือดร้อนก็เห็นชัดแล้ว ความเดือดร้อนมาถึงตัวแล้ว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เป็นธรรมดาของเผด็จการก็จะแถไปเรื่อย พูดแต่เรื่องดีๆ โกหกซ้ำๆ ไม่ยอมรับปัญหาไม่ยอมรับความจริง กว่าประชาชนจะรู้ก็พังพินาศไปแล้ว นี่คือเหตุผลนะครับ ที่ระบอบประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งทุก 4 ปีตามทฤษฎี และก็ห้ามเป็นเกิน 2 สมัย เพราะว่าธรรมชาติของคนหลงอำนาจ ยิ่งมีอำนาจนานยิ่งเลอะเทอะ คิดมาแล้วทำวิจัยมาแล้วละครับ 4 ปีพอดี ถามว่าปูตินอธิบายประชาชนอย่างไร ก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ อ้างสารพัดเหตุผล ตอนนี้มีข้อมูลว่ารัสเซียเสียทหารไปแล้ว 635,880 นาย ก็มีโอกาสนะครับ ที่ตัวเลขประเมินจะทะลุ 1 ล้าน ผลของสงครามจะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่รัสเซียและก็ปูตินเจ็บชนิดที่ว่าไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ถามว่าจะได้เห็นปูตินออกรบในแนวหน้าไหม ไม่เสียสละขนาดนั้น